สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้จะคุยถึงเรื่องค่อนข้างใกล้ตัวนิดนึงครับนั่นคือเรื่องของสนามบินดอนเมืองครับผมเชื่อว่าหลายคนจำกันได้นะครับว่าตอนที่มีการเริ่มต้นการเปิดใช้สนามบินสุวรรณภูมิในปี สี่สิบเก้า ในตอนนั้นเราจะบอกว่าทุกอย่างจะมาอยู่ที่สุวรรณภูมิทั้งหมดเลยแต่ท้ายที่สุดก็มีการเปิดการใช้สนามบินดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับว่าแล้วเมืองใหญ่ๆอื่นๆเนี่ยเขามีสนามบินมากกว่าหนึ่งสนามบินหรือเปล่าการทำงานร่วมกันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างจากมุมวิชาการวันนี้คุยประเด็นนี้กันนะครับกับหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดรนวทัศน์ก้องสมุทรอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิทย์ครับ
อาจารย์เบื้องต้นก่อนเลยผมถามมีมีเมืองใหญ่ๆเมืองไหนไหมครับที่มีสนามบินใหญ่ขนาดยักษ์มากกว่าหนึ่งแห่งครับ
ครับ อืม จริงๆเมืองที่เราเรียกว่ามหานครทั้งหลายนะครับคุณวิทย์ทั้งหมดเราแทบไม่เห็นมีแค่สนามบินเดียว
อ๋อ
ยกตัวอย่างใกล้สุดของของประเทศเรานะครับก็คืออ่าจริงๆมาเลเซียก็มีสองแห่ง
อ้าวจริงเหรอ
สนามบินเดิมกับสนามบินกัวลาลัมนิวกัวลาลัมเปอร์เนาะที่เป็นสนามบินหลักตอนนี้นะครับ
อ๋อครับ
หรือไปที่ ญี่ปุ่นโตเกียวมหานครโตเกียวก็มีสองแห่ง
อืม
ทีนี้ถ้าข้ามไปที่ยุโรปเลย
อืมอืม
สนามบินที่อยู่ในแวดล้อมเมืองหลักของอังกฤษก็คือลอนดอน
ครับ
มีถึงห้าแห่ง และตอนนี้มีแห่งที่หกแล้วที่เริ่มมีเที่ยวบินประจำเข้าไป เพราะฉะนั้นเป็นเป็นเรื่องปกติมากครับคุณวิทย์ที่ที่สนามที่เมืองหลักๆเมืองใหญ่ๆที่มีทั้งคนอาศัยอยู่และ
อืมอืม
visitor ที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเมืองนั้นหรือประเทศนั้นเนี่ยโดยเฉพาะที่เขาเป็น gateway ของประเทศนั้นเนี่ยจะมีจะมีสนามบินที่มากกว่าหนึ่งแห่ง
ครับทีนี้ผมมาที่สุวรรณภูมิกันบ้างเพราะตอนแรกผมจำได้ในปี
ครับ ครับ
สี่เก้า จะบอกว่านับแต่นี้ทุกอย่างจะรวมที่นี่เราจะสามารถรองรับนักเดินทางได้เนี่ยจำนวนเท่านั้นเท่านี้แต่ที่สุดเราก็ต้องเปิดดอนเมืองอันนี้เกิดจากการที่ว่ามีนักเดินทางเข้ามาบ้านเราเยอะหรือมีเหตุผลทางเทคนิคอื่นๆอะไรบ้างครับอาจารย์
ใช่ ครับ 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 จริงๆจริงๆผมเชื่อว่ารัฐบาลยุคนั้นมุมหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นมุมเรื่องของการบริหารจัดการด้วยนะครับว่าการรวมเอาทุก traffic ไว้เที่ยวบินไว้ที่สนามบินเดียวเนี่ยแน่แน่นอนในการบริหารจัดการในการสื่อสารในการทำความเข้าใจกับผู้โดยสารในการทำความเข้าใจกับ airline เนี่ยมันทำได้ง่ายกว่า
อ่า
อันนั้นประการที่หนึ่งประการที่สอง เหตุที่ตอนหลังเราไม่สามารถที่จะใช้ที่เดียวได้เนี่ยครับมันมีอยู่ สามสี่ ประเด็นชัดเจนมากคือการเติบโตของการเดินทางอากาศของประเทศเราโตขึ้นไวมาก
อืม
ไม่ว่าจะมาจากการท่องเที่ยวที่นักเดินทางระหว่างประเทศเข้ามาประเทศเรา อีกส่วนหนึ่งที่โตไวมากเมื่อเรามี low cost นะครับพอเรามี low cost ปั๊บเนี่ย คนใครๆก็บินได้
อ่าครับ
พอใครๆก็บินได้ปั๊บผู้โดยสารภายในประเทศเองคนไทยเองก็เดินทางเยอะขึ้น
อืม
ประการที่สามเศรษฐกิจเราดีขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นเป็นเป็น rule of thumb แบบธรรมชาติในในเรื่องเศรษฐศาสตร์การขนส่งทางอากาศเลยคือว่าพอคนมีความกินดีอยู่ดีขึ้นประเทศเศรษฐกิจดีขึ้นกำลังซื้อเรามากขึ้น เราก็อยากจะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ซึ่งการเดินทางที่รวดเร็วไม่เสียเวลา มันก็เป็นตัวสะท้อนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ทำให้ demand มันโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสุวรรณภูมิณตอนนั้นถึงแม้ว่าขีดความสามารถจะพอในช่วง สี่ห้า ปีแรกนะครับ แต่ในเมื่อดอนเมืองเรามีรันเวย์
อืม
เรามี terminal ที่ขีดความสามารถณตอนนั้นก็ประมาณ
ครับ
สี่สิบ ล้านคน แล้วจริง ๆ ก็ยังใช้อยู่ทุกวันเพราะฐานอากาศอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่ง
อ่าโอเค
ฝั่งทิศตะวันออก มันต้องถูกใช้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการเสียโอกาส มันก็จะมีต้นทุนการเสียโอกาสถ้าหากเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะผมผมก็ณตอนนั้นก็คงจะเป็นลักษณะนั้นที่ทำให้เกิดการตัดสินใจใช้ดอนเมืองอีกครั้งด้วยนะครับครับ
ครับ ครับอาจารย์ทีนี้ผมขอไปที่ต่างประเทศอีก
ครับ
เวลาที่เขาแบ่งเช่นอันนี้สนามบินสมมุตินะฮะฮีทโรเป็นแบบนี้แกตวิกสแตนสเต็ดเขามีเขามีการแบ่งกันยังไงครับเช่นอันนี้เป็นเอ่อข้ามทวีป
ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
อันนี้เป็น local
ครับ
อันนี้เป็น low cost เขาเขามีการแบ่งแบบนั้นไหมครับอาจารย์
ครับ จริงๆต้องเรียนวิทย์มี สอง โมเดลนะครับโมเดลที่แบ่งโดยรัฐ ซึ่งแน่นอนว่าสนามบินนั้นรัฐยังต้องยังต้องกุมอยู่ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของญี่ปุ่นเนี่ยในยุคแรกท่านฮาเนดะก็คือที่แรกเนาะเหมือนดอนเมืองเรา
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็ไปสร้างนาริตะเพิ่ม
อ๋อ
ในยุคแรกของการใช้เนี่ยรัฐกำหนดรูปแบบการใช้อย่างชัดเจนแบบที่คุณวิทย์ว่าเลย
อ๋อ
ฮาเนดะให้เน้น domestic นาริตะให้เน้นอินเตอร์จนกระทั่งเมื่อก่อนโควิดสัก
อืม
สี่ห้า ปีเนี่ยทำไม่ได้ละ เพราะว่าการเติบโตของการเดินทางอากาศมันโตกว่าที่คิดมาก
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็ยอมให้ฮาเนดะต้องมีเที่ยวบินระหว่างประเทศ แต่ถ้าข้ามมาอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้คือทุนนิยมจ๋าแข่งขันเสรี
อืมอืมอืม
อังกฤษเนี่ยในสนามบิน ห้า แห่งเนี่ยเดิมเป็นของคล้ายๆทอทอเราก็คือ บี เอ เอ สามแห่ง
อืมอืม
รัฐสั่งให้แยกเป็นบริษัทอิสระทั้งหมด แล้วบังคับให้ บี เอ ขายทุนออกไป
โอ
แล้วอีก ห้า แห่ง้คือให้แข่งกัน
ครับ
พอให้แข่งกันเนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดบทบาทโดยรัฐละ
ครับ
แต่ผู้ที่เป็นเจ้าของนั่นแหละ จะเป็นคนกำหนดบทบาทว่าสนามบินตัวเองเราจะ position เรายังไง ในการดึงลูกค้าดึงสายการบินครับ
โอ้ แล้วทีนี้มาเมืองไทยกันบ้างครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าตอนแรกผมจำไม่ผิดนะ
ครับครับ
International เป็นสุวรรณภูมิเท่านั้น
อืม
ถัดมาดอนเมืองเป็น Domestic
อืม
ถัดไปถัดมาดอนเมืองกลายเป็นหลักๆเลยคือเป็น low cost
ครับ
เขาตั้งใจไหมครับอาจารย์หรือว่าเขาทำยังไงครับ
ผมผมเชื่อว่าจริง ๆ ฝั่ง airline เองน่าจะมีบทบาทค่อนข้างสำคัญในการพยายามล็อบบี้ในที่คือล็อบบี้ในทางที่ดีนะครับพยายามอธิบายกับรัฐ
อืมอืมอืม
ผมเชื่อว่าไอการที่ทำแบบฮาเนดะแล้วเราไม่ได้มีระบบเชื่อมต่อที่ดี ระหว่างสนามบินเนี่ยนะครับมันมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าการเดินทางจำนวนไม่น้อย
อ๋อ
คือการเชื่อมระหว่าง domestic กับอินเตอร์
โอ
การที่เราแยกไว้คนละที่เนี่ยเกิดปัญหา
โอเค
แล้วที่สำคัญพอกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกของของดอนเมืองเนี่ยคือ low cost ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น low cost เขาก็บินทั้งอินเตอร์และ dom อยู่แล้ว มันก็ทำให้ดอนเมืองไม่ควรจะมาถูกกำหนดแล้วว่าต้องเป็น domestic เท่านั้น เพราะ low cost เขาก็อยากจะบินอินเตอร์อยากจะขยาย network เพราะว่าระบบการบินการขนส่งทางอากาศเราเรียกว่าเป็น network driven นะคือมันต้องส่งไม้รับไม้กันอยู่ตลอด มันแยก
อืม
ตลาดใดตลาดหนึ่งไม่ได้เลย
ขีดเส้นไปไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อืมหน้าตาแบบนั้นก็เลยการทีนี้ครับอาจารย์การที่มาแล้วตอนนี้ดูเหมือนกับดอนเมืองเป็น low cost มันเป็นแบบนั้นไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับต้องต้องเรียนว่ามันคือ full เขาไม่ได้ห้าม full service มาแต่โดยแต่โดยธรรมชาติเรียนว่า
อ๋อไม่ได้ห้าม full service
full service โดยธรรมชาติของ business model เนี่ยเขาเขาเขาบริหารตลาดแบบ ใช้เครือข่ายพันธมิตร มีการส่งต่อรับรับไม้ส่งไม้กันเราเรียกว่า interline agreement เนาะเหมือนเราเดินทางจากเชียงใหม่แล้วเราจะไปลอนดอนเนี่ย
อืม อืม
เราสมมติสมมุติแม้แต่เราไม่ได้ไปการบินไทย เราไปกับสายการบินที่เป็นพันธมิตรของขาแรกอย่างเงี้ยนะครับ
อืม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 
เราก็สามารถเช็ค through กระเป๋าได้เลย นั่นก็คือโมเดลของ
อ๋อ
full service อยู่แล้วที่พยายามจะสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้โดยสาร
seamless ไร้รอยต่อ
ใช่ครับ แล้ว low cost ตรงกันข้าม low cost พยายามจะขาย Air Transport Service เป็นพื้นฐานเท่านั้น คือฉันขนคุณจาก A ไป B
อืม
ที่เหลืออันนี้แบบ low cost แบบสุดติ่งนะครับ เราเรียก ultra low cost ทุกอย่างคุณต้องซื้อเอา
ครับ
Interline agreement ไม่ต้องพูดถึงไม่มี เพราะมันไปเพิ่ม cost มันเพิ่ม complex มันเพิ่มความซับซ้อนในการบริหาร
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นในการที่ที่ full service ไม่มาดอนเมืองเนี่ยก็อันดับแรกเลยการ connectivity กับโครงข่ายการบินเขาเพราะ low cost เขาไม่ทำ interline กับ full service
อ๋ออ๋อ
เขาไม่ทำความตกลงว่าเออคุณต้องดูแลผู้โดยสารชั้นต่อนะไอสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องแรกแล้วที่
อืมอืม
full service ก็ถ้าเขาไม่ได้ส่งต่อ ถ้าเขาไม่ได้บินแบบ point to point เนี่ยเขายังเขายังมีการบินแบบ hub spoke หรือต้องเชื่อมต่อเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะมาเลือกที่ที่ที่นี่ครับ
โอ้โห อาจารย์มันมันมีประเทศไหนที่เขาสามารถที่จะ sync กันได้ไหมครับ
จริงๆจริงๆ low cost บาง low cost ก็ต้องเรียนว่าเขาจะทำก็ต่อเมื่อเขายอมเขาเรียกไม่ไม่ยืนหยัดใน business model ซึ่งจริงๆ แล้วหลายเคสออกมาว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าบางบางบาง low cost ซึ่งตอนนี้ไทยแอร์เอเชียทำแล้ว คือแต่ว่า sync กันในกลุ่มตัวเอง
อ่ะโอเค
อะอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มทำเพราะว่าอย่างน้อยเขา control ได้ดีกว่าที่จะ sync กับ airline อื่น
ครับ
แต่ว่า low cost กับ full service sync กันด้วย interline agreement แล้วประสบความสำเร็จ แล้วขยายไปเนี่ยยังไม่ปรากฏเป็นเคสที่ที่ชัดเจนนัก
โอ้ยังไม่เคยปรากฏ
ใช่ใช่มันก็เลยถูกแยกตลาดค่อนข้างชัดว่าดอนเมือง low cost ก็ก็ก็ใช้เป็นพื้นที่ที่เติบโต แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหา เพราะว่า โอกาสในการเติบโตมันเริ่มน้อยละเพราะดอนเมืองมันขยายไม่ได้
ครับ
ขยายไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งมันก็เป็นเหตุว่าเราต้องทำสุวรรณภูมิ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นว่า low cost หลายรายเริ่มมี base ในการ operate สองที่ อย่างไทยแอร์เอเชียก็มีเที่ยวบินจากสุวรรณภูมิด้วย เพราะเขาก็ต้องมองอนาคตอีก ห้า ปี สิบ ปีว่าถ้าดอนเมืองเต็มแล้ว เขาจะต้องโตได้ ครับก็เริ่มมีการ operate สองที่ ในทางตรงข้าม full service
อื ม
ก็เริ่มบางกอกแอร์ก็มีเที่ยวบินจากดอนเมืองไปสมุย กรณีที่เป็น
อืม
point to point
ครับ
หรือ domestic ต้องการไปสมุย ต้องการเอาลูกค้าจาก low cost นี่แหละแต่ไม่ต้องไม่ต้องทำ
อืม
interline agreement แล้วเขาก็บินไปสมุย คือที่เป็นลักษณะนี้ก็เริ่มมีเราก็เริ่มเห็นการขยับไปทาง low cost เริ่มบุกไปดอนอ่าไปสุวรรณภูมิบ้างในขณะที่
อ่าอ่า
full service บางรายก็เริ่มมาใช้ดอนเมืองบ้าง ก็เริ่มมีการ
ครับ
adjust บ้างเหมือนกัน
ครับเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงสิ่งนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
คือการเชื่อมโยงระหว่างสนามบิน
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยบ้านเราเองก็จะมีโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
ครับ
สิ่งนี้จะพลิกโฉมการอยู่ร่วมกันของดอนเมืองกับสุวรรณภูมิให้ มีรอยต่อน้อยที่สุดอย่างไรได้บ้างไหมครับอาจารย์
จริงๆรถไฟเชื่อมสมมุติถ้ากรณีของสุวรรณภูมิกับดอนเมืองนะครับผมเชื่อว่าจะพลิกโฉมได้ดีระดับหนึ่งเลยโดยเฉพาะการการเดินทางแบบเราเรียกว่า
อืมอืม
self hubbing ผู้โดยสารยุคใหม่จำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่คือคือเขาต้องการบริหารต้นทุนการเดินทางให้น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกตั๋วในการเดินทางเช่นขาแรกสมมติว่าคนอยู่ที่เชียงใหม่
อืม
อย่างที่บอกครับสมมติเขาจะไปมิวนิกเขาจะไปเที่ยวเขาก็ซื้อ low cost มาก่อน
อืม
แล้วแต่ว่าไปมิวนิกมันไม่มี low cost บินแน่นอนเขาก็ต้องไปขึ้นที่สุวรรณภูมิ
อ่า ถูกครับ
เขาก็จะวางแผนการเดินทางเขาเอง
โอ้แบบนี้
แล้วทีนี้ไอการเชื่อมต่อแบบนี้ถ้ามีรถไฟที่มันสะดวกสบายไม่ต้องไปขึ้นรถยกขึ้นรถรถเมล์แล้วเวลาก็แน่นอนกว่าการเดินทางไอ้
ครับ
bus shuttle ของ เอ โอ ที เนี่ย
ครับ
ก็ผมเชื่อว่าจะทำให้ตลาดซึ่งโตขึ้นเรื่อยๆนะครับทั่วโลกตลาดที่เรียกว่า self hubbing เนี่ยไม่เฉพาะคนไทยคนต่างประเทศก็เป็นแบบนี้แต่ในส่วนลิงก์ไปไปอุตภเปาขอเป็นอีกกรณีนึงแล้วกันมันจะมีความพิเศษบางประการอยู่ครับครับ
อืมอืมอืม ครับเอ่อในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าคนจะต้องเดินทางมาเมืองไทยเยอะขึ้นแน่ๆ
ครับ
สองสนามบินนี้อาจจะเอาไม่พออาจารย์มีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายอย่างไรเพื่อให้การเชื่อมต่อสองสนามบินนี้สามารถรองรับอนาคต
ครับ
ได้เป็นอย่างดีครับ
ครับครับจริงๆถ้าเราไปดู forecast นะครับคุณวิทย์จริงๆไม่ใช่เฉพาะที่เราทำเองอย่างที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรเราเลยทำงานให้กับกปทเนี่ยเราทำแผนแม่บทจัดตั้งสนามบินแห่งของประเทศไทยเราต้อง forecast ไปยี่สิบปีเนี่ย
อืม
อันนี้ข้อมูลเมื่อปีสองพันสิบเจ็ดนะครับคือประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด
อือฮึ
ก็คือประมาณอีกเกือบเกือบสิบปี
ครับ
ผู้โดยสารในกรุงเทพเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยจะมีรวมแล้วทั้ง domestic และอินเตอร์เนี่ยสองร้อยแปดล้านคน
โอเค
เพราะฉะนั้นนั่นคืออะไรครับวิทย์อีกประมาณไม่ถึงสิบปีอันนี้ขนาด forecast เก่านะครับ forecast ใหม่นักท่องเที่ยวเราเยอะกว่าเดิมมาก
ครับ
ตอนนี้สุวรรณภูมิเพิ่งมีแผนที่จะขยายการรองรับไปเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นคือ ultimate เขาได้หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ โอเค
ที่ดอนเมือง ultimate แล้วได้แค่สี่สิบห้า
อืม
รวมกันแล้วก็แค่สองร้อยเก้าสิบห้าเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
ครับ ร้อยเก้าสิบห้าไม่ถึงสองร้อยกว่า
ทีนี้ไอ้ forecast ที่ผมพูดถึงนะประเทศไทยเราไม่ได้อยู่แค่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เราต้องโตไปอีก เป็นอีกสิบปียี่สิบปีแปลว่าอะไรแปลว่าสองสนามบินจริงๆก็ยังไม่พอนะครับวิทย์ คือเราว่าสองสนามบินอาจจะมีเยอะแล้วจริงๆแล้วในทางนโยบาย
อืม ครับ
มันอาจจะต้องพูดถึงการเตรียมพื้นที่เพราะเวลาเราจะสร้างสนามบินเนี่ยมันไม่ได้พรุ่งนี้ก็สร้างได้เลยสำคัญที่สุดคือที่ดิน ถ้าเราไม่เตรียมที่ดินซึ่งเราเคย
อืม
recommend ไปว่ามันควรจะอยู่อีกโซนหนึ่งอาจจะเป็นโซนทางฝั่งตะวันตกของประเทศไอ้ของกรุงเทพนะครับอันนี้คือ
อืมอืม อืมอืมอืมของเทอ่า
scenario ที่หนึ่งคือเราต้องเตรียมที่แต่ถ้าเรามีแผนการทำ high speed rail ที่ชัดเจน
อืม
เหมือนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีได้แค่สองที่ก็ก็ยังพอไปได้
อืมอืม
เพราะเขามีระบบ domestic ที่เชื่อมต่อด้วย high speed กว่า
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือคนขึ้นรถไฟความเร็วสูง
ครับ
ถ้าในประเทศไทยเรา develop ไอ้ตัวเนี้ยเต็มรูปแบบในประเทศเนี่ยมันก็จะช่วยชดเชย load ของสนามบินของดอนเมืองสุวรรณภูมิในเรื่อง domestic ให้มาใช้รถรถไฟ high speed ได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
ไอ้ขีดความสามารถ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนเมื่อกี้เนี่ยถ้าหัก domestic ออกไปประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคนเราก็ยังพอเหลือ room ที่ให้โตให้ใช้สองที่ได้มาเลยปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดแต่ก็อีกครับสุดท้ายสมมุติปี
อือฮึ
สองพัน ห้ ร้อยเก้าสิบแปด เรื่องสนามบินเนี่ยมันพูดถึงเรื่องอีก next generation เวลาเขาวางแผนเราเราดูกันแค่สิบปียี่สิบปีไม่ได้
นึกออก ครับ
ถ้าเราไม่เตรียมวันนี้วันหน้าเราจะมีปัญหาว่าเพราะมันมันมันถึงเป็นที่มาว่าทำไมลอนดอนถึงมีห้าแห่ง
อ่าโอเค
แต่ไม่ได้บอกว่าเราจะมีห้านะครับผมผมในส่วนตัวผมเชื่อว่าเราน่าจะมีประมาณสามใช่จ้ะเพราะเพราะลอนดอนอังกฤษเนี่ยรถไฟความเร็วสูงมันไม่ได้ทำงานมันไม่ได้มันไม่ได้ถูกลงทุนเหมือนกับที่แผนของเราประเทศนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ที่ผมอยากเห็นการเตรียมการในการรองรับ
ครับ แต่มันต้องขยายอะโดยธรรมชาติครับ อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็ในการใช้ร่วมกันสองสนามบิน ผมก็อยากเห็นเรื่องของไอ้ตัวรถไฟความเชื่อมนี่แหละและสุดท้ายดอนเมืองควรจะถูกวาง
ก่อนเชื่อมโยง
position ให้ชัดเจน
อืม
ในมุมผมดอนเมืองเหมาะมากที่จะเป็น hub ของ low cost
อืม
เพราะตอนนี้ low cost long haul ที่ประสบความสำเร็จเราเห็นชัดเจนเลยนะครับ Jetstar ลูกของ Qantas Scoot ลูกของ
ครับ
Singapore Airlines เขาเริ่มบิน
อืม
long haul มากขึ้น เพราะฉะนั้น ตลาดที่เป็น self hubbing ที่พูดถึงคุณวิทย์เมื่อกี้เนี่ยเขาต้องการบ้านของการเชื่อมต่อ
อืมอืม
ซึ่งเราอ่ะคือบ้านของ low cost อยู่แล้ว เราเป็นเบอร์หนึ่งของของโลกนะครับในเรื่องของจำนวนจำนวนผู้โดยสาร
อืมอ๋อครับ
low cost ในสนามบินเดียวเนี่ยเราเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องใช้โอกาสนี้ในการวาง position ซึ่งผมมองว่าเราเป็นเราเป็น hub ของ low cost ได้ เพียงแต่ว่ารูปแบบการเชื่อมต่อมันต้องออกแบบให้มันแตกต่างสุวรรณภูมิ
อืมอืม ครับ
มันคงไม่ใช่เป็นรูปแบบเดียวกันครับ
ลงตัวมากวันนี้ได้คำตอบมากไปกว่าที่ว่าดอนเมืองมีบทบาทอย่างไรแต่ต้องมองไกลไปกว่านั้นอีกวันนี้ขอบคุณอาจารย์นวทัศน์มากนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผมยินดีครับ สวัสดีครับ
และถ้าเกิดท่านสนใจเนื้อหาสาระทางเศรษฐกิจที่หลากหลายแบบนี้นะครับท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ